นี่คือคู่ที่เรารอคอยเลยครับสำหรับ แชมป์เก่าครับผม
สองทีมพร้อม
ในปี ตะกร้อนะครับฟรีสไตล์นะครับสำหรับ
ศูนย์ศูนย์
นี่นะครับโกมลครับ ดูโกมลต้นชาลีครับดูจังหวะเกมเสิร์ฟแรกครับของทีมเนียมหอม จังหวะเกมเสิร์ฟลูกนี้แล้ววางหลังไปก่อนเลยครับ เปิดยกเข้ามาให้บอลลูกนี้ครับโอ้
โอ้นี่ครับ
แล้วลูกแรกครับผมมาแล้ว
เมืองทองได้แต้ม
โอ้เขาหันมายิ้มให้ผมเลยครับว่าลูกบล็อกของกอเลียนและทำให้ดูตั้งแต่สกอร์แรกครับ
ครับ โอ้โหดูครับ เขาบอก เขาบอกว่านี่จะเป็นจุดเด่นเกมเลยนะครับ
ถูกต้องครับไม่ต้องคิดอะไรมากครับ ถ้าบล็อกได้คือค่อนข้างที่จะมั่นใจแต่ว่าถ้าลูกบล็อกไม่มาครับฝั่งนู้นจะพลิกกลับมาเป็นแชมป์เลยครับ
ครับมาดูกันต่อครับ
หนึ่งศูนย์
หนึ่งต่อศูนย์ครับ เอาละครับโกมลต้นชาลีครับ สกอร์แรกกับทีมได้แล้วครับสกอร์ที่สองจะเป็นฝั่งไหนครับและลูกนี้ เอาคืนครับคุณปุ๊กที่ประวงนะครับ
หนองบัวได้แต้ม
จากจุดบล็อกลูกเมื่อสักครู่นี้ลูกนี้ยืดท่วมแล้วครับเจ้าเก่ง ดูครับยกมาที่จุดนัด พบครับแล้วก็กระโดดขึ้นเตะข้อมบล็อกเลยครับ เดี๋ยวมาดูครับว่า
หนึ่งเท่า
เกมเสิร์ฟเนี่ยใครจะกดดันได้มากกว่ากันครับ ดูเกมเสิร์ฟลูกนี้เปิด แล้วยกเข้า มาครับโอ้แล้วก็ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับจังหวะเกมขึ้นทำครับ
เมืองทองได้แต้ม
คือในประเภทดับเบิลเนี่ย
หน้าตา
ครับ
เก่งบอลเองเนี่ยได้แชมป์ถ้วยพระราชทานศิลปเทพใช่ไหมครับปีล่าสุดแต่ก่อนหน้านี้เนี่ยกอเลี้ย
สอง
ก็เคยได้เช่นเดียวกันนะครับ
หนึ่ง
สามปีนะครับกัวเลียได้มาสามปีส่วนเก่งบอลนี้ น่าจะปีเดียวนะครับแล้วก็
ใช่ครับเพิ่งได้ครับแค่ปีแล้ว
แต่ว่าได้เคยได้แชมป์เยาวชนนะครับในประเภทตะกร้อ
หนองบัวได้แต้ม
รุ่นอายุไม่เกินยี่สิบปีใช่ครับ
เดี่ยวครับ
ก็ต้องบอกว่าฟังจากดีจีแล้วเนี่ย ก็ถือว่าเป็นนักตะกร้อที่ถนัดเล่นในประเภทดับเบิลทั้งคู่นะครับ
ครับ
อยู่ในชั้นแนวหน้าทั้งคู่ครับ
สองเท่า
สองเท่าครับ เกมเสิร์ฟลูกนี้ครับแล้ววางขวาสุดมาเปิดกมลยกขึ้นมาที่กลางคอร์ตแล้วขึ้นเทคตัวเตะเลยครับ
เมืองทองได้แต้ม
ไม่พลาดครับลูกนี้ครับกรกฎกบลภพครับ ถือว่าเป็นนักตะกร้อที่นิสัยดีนะครับแล้วก็เพิ่งจบ ระดับปริญญาตรีนะ
สาม
มหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับ
สอง
ก็สไตล์นักกีฬาครับผม ก่อนจะจบครับ
มา
เปิดแล้วโอ้จังหวะเดียวครับ
โอ้นี่ครับ
หนองบัวได้แต้ม
เปิดแล้วเตะเลยครับเจ้าบอลลูกนี้ครับนี่คือเสน่ห์ของศิริศักดิ์อนุรุณเลยนะครับที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยชอบการเล่นของเจ้าตัวนะครับคือจังหวะโอ้ความฟิ้วเลยครับ
สี่ต่อสี่คะแนนครับหนองบัวคาเดมี่ครับ แต่ส่งนี้โดยทางด้านศิริศักดิ์อนุรุณครับโอบนต้นชาลีครับฉายาพื้นคอนกรีตครับ ส่งขึ้นมาให้กับกัวเลียครับไม่พลาดครับ
เมืองทองได้แต้ม
ลูกนี้กระโดดสอดตัวเตะยัดบล็อกเลยครับ คือมุมมันน้อยแล้วเลยครับดูครับบิดใส่บล็อกเลยครับลูกนี้
พร้อม
เอาเลยครับมาดูจังหวะเกมเสิร์ฟลูกนี้ของโกมลต้นชาลีครับ
ห้า สี่
จะเสิร์ฟเจาะไปตรงไหนครับ ขึ้นนำอยู่หนึ่งแต้มครับเทียมหอมแล้วเสิร์ฟหยอด เปิดครับศิริศักดิ์ยกขึ้นมาให้กับบุญคุ้มได้เทคตัวขึ้นเตะลูกนี้ครับ แล้วยังอยู่ลูกนี้มีโอกาสแก้ไขติดเกี่ยวศิริศักดิ์
โอ้
โอ้
ยเสียดายเลยครับ
ลูกนี้ครับ
หอมได้แต้ม
โอ้ต้องชมเลยครับความฟิตของน้องกัวเลียครับกรกฎกบลภพครับจังหวะขึ้นบอลแล้วตามไปเล่นครับ
โอ้
สุดจริงๆครับ
ดูครับ เตะทัดบล็อกแล้วนะครับ เจ้าตัวเปิดครับแล้วแก้ไขออกมาไกลครับยังแก้ไขได้ดี
นี่ครับ
หก
อยู่ครับ
สี่
โอ้ต้องชมเลยครับลูกลูกนี้ครับ
โอ้โหสะใจเลยครับโกมลต้นชาลีครับ
สกอร์หกต่อสี่ครับ โกมลเสิร์ฟลูกนี้ครับแล้วเข้ามาหน้าขวาเปิดครับเก่ง บอลยกขึ้นมาที่กลางคอร์ดแบบนี้ครับเปลี่ยนจังหวะเตะบ้างแล้วครับ
หนองบัวได้แต้ม
โอ้คือกอเลียในดักจังหวะบล็อกถูกถึงสองครั้งเลยนะครับ
ใช่ครับอย่างที่บอกเลยครับ เอาละครับลูกทำของทางด้านเก่งบ้านมะขามก็ต้องมาแล้วครับ ในช่วงอย่างนี้ครับเพราะว่าสถานการณ์ยังตกไปรองอยู่ครับหนองบัวคาเดมี่ขอนแก่นนะครับคะแนนอยู่ที่หกต่อเจ็ดครับหนองบัวคาเดมี่ตามหลังอยู่หนึ่งแต้มครับเอาละครับโอโบได้กับกัวเลียครับโอ้ยลูกนี้ครับเกือบติดบล็อกเหมือนกันครับ
เมืองหอมได้แต้ม
โอ้กระโดดสลับเหยียบทัดบล็อกครับ
อยู่หน้าตานี้ถ้าไปไปเป็นนักตะกร้อก็เป็นนายแบบได้เลยนะครับ
ดูต่อไป ลงทางฝั่งของ หนองบัวคาเดมี่ครับ
แปดหก
สกอร์แปดต่อหกครับดูจังหวะเกมเสิร์ฟของเนียมหอม แชมป์เก่าครับตอนนี้นำอยู่สองแต้มครับแล้ววางหลังไปครับศิริศักดิ์เปิด ยกเข้ามาให้กับบุญคุ้มลูกนี้ครับ ไม่หนีแล้วครับลูกนี้บุญคุ้มเตะยัดเลยครับ
บัวได้แต้ม
นี่คือเหมือนกับการวัดไปเลยครับว่า
ใช่ครับ
จะโดนบล็อกหรือว่าจะทัดออกครับ
คือลักษณะแบบนี้เนี่ยจริงๆบิด ออกหน้าขวาได้แหละครับแต่เจ้าตัวไม่บิดแล้วครับเตะยัดเลยครับ
สอง เจ็ดแปด
เจ็ดต่อแปดครับ ยังใส่หัวอยู่ครับทางด้านบุญคุณที่บวงครับโอ้โหเปลี่ยนจังหวะการเสิร์ฟครับจาก จังหวะนี้และยังไงโอ้โอ้โดนเกี่ยวครับยังได้ไหมไกลไปยังเตะขึ้นมาโอ้
โอ้ยยัง ลูกนี้สุด
โอ้ดูครับ
หนองบัวได้แต้ม
จริงๆครับ
ทำได้ครับ ทางด้านทีมหนองบัว
ทีมเนียมหอมขอเวลานอก
อะคาเดมี่
จริงๆเนียมหอมเนี่ยกอเลี้ย เองเนี่ยแก้ไขดีนะลูกนี้โกมลยกต่ำด้วยไกลด้วยนะครับ
ครับ
แต่กอเลี้ยไม่สนครับใส่เต็มข้อเลยครับสิบสองต่อสิบสามครับ เก็บเสิร์ฟมาที่หน้าขวาครับเปิดแล้วยกเข้ามาลูกนี้ที่จุดนัดพบ เอาเลยครับและนี่คือสิ่งที่รออยู่เช่นเดียวกันครับสำหรับหนองบัวอะคาเดมี่ครับ
หนองบัวได้แต้ม
เป็นการบล็อกได้แต้มครั้งแรกนะครับนี่คือครั้งแรกที่บล็อกได้แต้มครับในนัดนี้นะครับ
โอ้โหดูครับจังหวะ
พร้อม
บล็อกลูกนี้ครับ
สิบสามเท่า
สามเท่าครับเกมเสิร์ฟลูกนี้ตัดหน้าขวาไปก็เล็บเปิดกมลยกขึ้น มาครับโอ้แล้วดึงจังหวะครับ
เรียนหอมได้แต้ม
เสียดายเลยครับเจ้าตัวเตะบล็อกลูกเมื่อสักครู่นี้ครับ
ใช่ครับ แต่ตัวได้ดีครับสำหรับทางด้านโกเลียครับกรกฎจากบทพบนะครับ
สิบห้าต่อสิบหกครับ บัวคาเดมี่ เสิร์ฟมาหน้าขวาเปิดครับกอเลียกมลยกจ่ายมาช็อตแล้วลูกนี้โอ้โห ดูความเร็วครับ
หอมได้แต้ม
ทีมเวิร์ก
สุดจริงๆครับลูกนี้
นี่ต้องบอกว่าสุดยอดเลยครับเป็น super shot เลยนะครับของทางด้านกรกฎกบลภพครับโกเลียครับ โอ้
ตอนตอนวอร์มอยู่ก่อนจะเตะครับผมเดินไปดูน้องวอร์มเลยครับ
สิบเจ็ด สิบห้า
กอเลียบอกเอ้ยโกมลบอกว่าเอ้ยกอเลียบอกโกมลเห็นหน้าผมจะยกจ่ายอย่างเดียวเลยพี่ <laughs> ยัดอย่างเดียวเลยครับแล้วได้เห็นลูก
โอ้ย
sunback แล้วครับ
หนองบัวได้แต้ม
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งลูกทีเด็ดที่เจ้าตัว ถือว่าทำได้ดีเลยเลยครับบุญคุ้มเพียววง
ใช่ครับถ้าเป็นการเล่นเดี่ยวนะครับจะลากเล่นแล้วก็ซัดแบ็กอย่างนี้ครับของถนัดของทางด้านเจ้าเก่งเลยนะครับคุณทุกที่ประมงครับ
พร้อม สิบหกสิบเจ็ด
สิบหกต่อสิบเจ็ดคะแนนครับ
หนึ่งแต้มเท่านั้นครับ
ใช่ครับยังได้ลุ้นครับหนองบัวคาเดมี่ขอนแก่นครับ ในการแข่งขันในช่วงท้ายเกมแล้วครับลูกนี้กัวเนี้ยโอ้ยพลาดนะครับ
บัวได้แต้ม
โอ้โหเป็นคะแนนตีเสมอครับ ของทีมหนองบัวคาเดมี่ขอนแก่นครับ
เอาเลยครับแล้วมีจังหวะการพลาดให้เห็นครับสำหรับเนียมหอมกระโดดขึ้นโอ้โหลูกนี้เตะโดนปลายเท้าครับ
เก้าต่อสิบแปดคะแนนครับจะขึ้นแท่นได้หรือไม่ครับเดียบหอมครับเอาละครับโอ้ยหลุดครับหลุดหลุดครับโอ้โห
พลาดไปเองและท้ายเกมด้วยครับหนองบัวอะคาเดมี่
บัวหอมได้แต้ม บัวชนะ
มาดูว่าเกมเสิร์ฟลูกนี้
ทีมแต้มเดียวเกม
จะทำได้ไหมครับหนองบัวคาเดมี่ไม่มีอะไรจะเสียต้องล็อกลูกนี้ไว้ให้ได้ก่อนครับ
ยี่สิบสิบแปด
เปิดครับเก่งแล้วลากเล่นเองแล้วครับลูกนี้เอาเลยครับ
หนองบัวได้แต้ม
ต้องกลับไปอยู่ที่จุดเดียวกันกับราชนาวีตอนคู่รองเลยครับ
ครับถูกต้องครับ
ไม่มีทางเลือกอะไรทั้งสิ้นครับ ต้องบล็อกเท่านั้นครับเพราะว่าถ้าจะให้หลุดลูกเสิร์ฟเนี่ยโอ้โหน่าจะเป็นไปได้ยากมากเลยครับ
พร้อม
ครับผม
สิบเก้า
ก็ต้องมาลุ้นกันครับแฟนๆเอาใจช่วยนะครับทั้งสอง
ยี่สิบ
จังหวะหัวใจครับ
ทีมครับ ถ้าใครได้แต้มนี้จะเป็นบทการตัดสินเลยครับแต้มสุดท้ายครับจากเกมไม่เกมครับลูกนี้กอละกดลูกนี้โอติดบล็อกโอ้ย
โอ้แล้วโดนบล็อกจริงด้วยครับ
เพิ่งพูดไป
โอ้โ
ได้แต้ม
เลยครับเหมือนราชนาวีเดี้ยเลยครับ
ห
โอ้โหแล้วทำได้ครับลูกนี้ครับ
โอ้ไม่อยากจะเชื่อครับขอ challenge หรือเปล่าครับขอ challenge ครับ
ชาลี
จังหวะขึ้นบล็อกนะครับ เอาละครับ
โอ้โดนหลังครับ นี่แหละขึ้นไปนอนครับเจ้าเก่ง ถ้าดูจากภาพช้าเมื่อสักครู่นี้เนี่ยน่าจะ น่าจะไม่มีปัญหาเลยครับเพราะว่าโดนส่วนหลังเนี่ยคือค่อนข้างจะยากนะที่โดนส่วนหลังแล้วจะเป็นลูก
สุด
over net นะครับ
โอ้แต่ว่าเท้าครับ
เอ่อเอาส่วนที่โดนครับ
สำคัญนะ อ๋อ
ใช่ครับ
แต่ลูกนี้ครับก็ต้องดูที่การตัดสินนะครับ
ไม่เป็นผล
ไม่เป็นผล
ไม่
นะครับ
ครับผม
เป็นผลครับ
ยี่สิบเท่าครับตอนนี้
โอ้โห
เอาเลยครับ
หนองบัวนี่ดิวสามเกมแล้วนะ
โอ้แล้วการบล็อกของน้องเก่งนี่เป็นการได้แต้มครั้งที่สองในลูกบล็อกด้วยครับ
พร้อม
แต่เป็นสองแต้มที่
บล็อกได้สอง
เวลาสนามครับ
สำคัญทั้งนั้นเลยนะครับ
ใช่ครับ โอ้โ
เอาเลยครับ
ฟิ
ห
กลับมาจนได้ครับ
วคู่ได้เกมยี่สิบห้าคะแนน
โอ้ ยี่สิบเท่าครับ
ยี่สิบเท่า
เอาละครับงานนี้ครับบีบหัวใจกองเชียร์ตักยิ่งกว่าเดิมครับโอ้บนส่งขึ้นมาหน้าตาไก่กวนเนี้ยเหยียบลูกนี้ครับว่าไงครับ
โอ้แล้วกระโดดขึ้นเหยียบลูกนี้หลุดออกด้านข้างครับ
ออก บัวได้แต้ม
โอ้เหยียบออกหรือเปล่าครับ
โอ้เนี่ยหอม
โอ้โห
เอ่อ พอเห็นน้องเก่งเล่นลูกนี้แล้วเนี่ยผมนึกถึงในซีซั่นแรกที่เราถ่ายตอนที่เป็นเกมเดี่ยวนะครับ
ครับ
ที่นาวินจะเกมใช่ไหมลูกลูกนั้นนะครับแล้วเก่งล็อกได้ครับ
ใช่ครับ
ยี่สิบเอ็ดยี่สิบ
โอ้โหจังหวะกลับมาคล้ายกันและจะกลับมาเป็น championship point ของทางหนองบัวแคเดมี่ด้วยครับลูกนี้ครับคุณคุ้มเสิร์ฟเจาะหน้าซ้ายมาครับโกมลเปิดแล้วยกขึ้นมาให้กับกอเลียสต่อตัวเตะลูกนี้ยังร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ครับ
เอาละครับถือว่ายังคู่ขี้สูสีกันจริงๆครับโอ้บีบหัวใจจริงๆครับแม่คนบรรยายก็
หนึ่งของได้แต้ม
โอ้สูสีจริงครับ
ใจสั่นไปด้วยนะครับ
ใครไม่ได้ชมพลาดอีกแล้วครับคู่นี้ครับ
อืมคู่นี้ต้องบอกว่าระดับสิบดาวเลยนะครับ
พร้อม
เอาละครับในการ
ยี่สิบเอ็ด
อยู่คู่กันอยู่ที่สิบห้าแต้มครับเสมอกันอยู่ที่ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบเอ็ดครับโกบลต้นชาลีครับ
เท่า
จะมีจังหวะการเสิร์ฟยังไงครับดองตาลูกนี้ครับเบรกแล้วก็ยิงหลังสุดครับน้องเก่งเปิดหัวให้กับบอลน้อยขึ้นมาหน้าเน็ตลูกนี้เตะอัดบล็อกไปครับ
หนองบัวได้แต้ม
โอ้แล้วเตะทัดบล็อกหลุดออกด้านหลังไปครับเป็นแต้มของหนองบัวแคเดมี่ครับ กลับขึ้นมาที่ยี่สิบสองต่อยี่สิบเอ็ดครับ
มีแชมป์ชิพไว้อีกครั้งหนึ่งครับ
โอ้พลิกไปพลิกมานะครับเกมวันนี้ครับ
ลูกเกมดูจะเฉื่อยลงไปสักนิดนึงนะครับผมแต่ก็กลับมาอีกแล้วครับผมจังหวะความมันครับ
พร้อม
มาดูที่จังหวะเกมเสิร์ฟลูกนี้ครับ
ยี่สิบสองยี่สิบเอ็ด
ยี่สิบสองต่อยี่สิบเอ็ดครับ แล้วเสิร์ฟมาเข้าช่องกลางครับโกมลยกขึ้นมาให้ กับกอเลียแล้วเตะทัดบล็อกไป โอ้โหบอลน้อยตามลูกนี้ครับ
ตามไม่กลัวตะคริวขึ้นเลยครับ
พร้อมยังได้แต้ม
ไม่ครับถ้า
บอลน้อยบอกไม่ไหวนะครับต้องยอมนะครับ
คือถ้าถ้าได้นี่ถือว่าคุ้มเลยนะ เพราะว่าจะเป็นแชมเปี้ยนเลยนะครับ
โอ้ไกลเกินครับลูกนี้
ครับ วิ่งลืมเจ็บเลยฮะอันนี้ แต่ด้วยสถานการณ์ก็จำเป็นที่จะต้องไปเลยครับ
พร้อม ยี่สิบสอง เท่า
เสมอกันอีกครั้งนึงครับยี่สิบสองต่อยี่สิบสองครับ กรกฎกบฏวงครับจะมีลูกเสิร์ฟหรือไม่ครับอู้จี้มาใส่ทางด้านศิริศักดิ์อนุรุณครับหน้าตาไก่และชงไปลูกนี้เอ้าออกหรือเปล่า
หนองบัวได้แต้ม
โอ้โห จังหวะนี้ครับได้คะแนนนะครับหนองบัวคาเดมี่ขอนแก่นครับไม่พลาดครับเก่งบ้านมะขามครับ
จังหวะการขึ้นทำลูกนี้ครับ
น่าจะติดบล็อกด้วยครับ
เตะไม่หนักเท่าไหร่ตรงนี้นะครับเหมือนเตะ
สามครับ
กดครับ
เปิดกด
แล้ว touch block ครับ
ยี่สิบสาม ยี่สิบสอง
ยี่สิบสามต่อยี่สิบสองครับต้องการแต้มเดียวครับจะทำได้ไหมครับ แชมป์จะเปลี่ยนหน้าใหม่ไหมครับผมแล้วเปิดมาเข้าช่องกลางต้องลากเล่นเองครับกรกฎ กมลภพแล้ว touch block โอ้โหลูกนี้ครับศิริศักดิ์จะเอาอีกแล้วครับ
ยังแก้ได้ดีนะครับสำหรับกอเลียครับ
ผมได้แต้ม
ตะคิวนะครับตะคิว
เอาละครับและตอนนี้ครับคะแนนกลับมาเสมอกันที่ ยี่สิบสามต่อยี่สิบสาม ครับจบที่ ยี่สิบห้า แต้มแน่นอนครับคู่นี้ครับ
สู้กันถึงแต้มสุดท้ายครับตอนนี้
โอ้สุดยอดจริงๆครับ
พร้อม
โกมลต้นชาลีครับ
ใครได้แต้มนี้ถือว่าได้เปรียบเลยนะครับ เอาล้นโอ้ยยังทำไม่ได้ครับ
หนองบัวได้แต้ม
บัวได้แต้มครับ
โอ้โห เห็นยกลูกเมื่อสักครู่นี้แอบใจหายเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับเกือบจะล้นนะครับ
โอ้น่าจะเป็น follow through ครับลูกลูกคู่นี้ครับ
เออ
ส่งก่อน
ครับเล่น
ไม่ครับเล่นลูกจากฝั่งของตัวเองครับ
อ๋อ
ใช่ เอาเลยครับ
นี่ถือว่าทำได้ ขึ้นแท่นอีกรอบครับเอาละครับแต่เป็น big point นะครับ
พร้อม
ของทางทีมหนองบัวคาเดมี่ขอนแก่น
ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม
ต้องการเพียงแค่แต้มเดียวครับ มีโอกาสสอง match point เลยครับ สอง match point เปิดครับยกขึ้นมาแล้วขึ้นเทตัวติดบล็อกโอแล้วจบแต้มนี้เลยครับ
โอ้เรียบร้อยครับ
หนองบัวได้แต้ม
ดูครับ
ยี่สิบห้า ยี่สิบสาม เกมแมตช์พอยต์สลัง
โอ้ กลับมาแบบเหลือเชื่อเลยครับ
ผลการแข่งขันทีมหนองบัวชนะด้วยคะแนนยี่สิบ
แล้วเทคตัวบล็อกลูกนี้ครับเรียบร้อยดีครับ
พลิกไปพลิกมาครับเป็นทางด้านหนองบัวอะคาเดมี่ขอนแก่นครับชนะเนียมหอมนะครับยี่สิบห้าต่อยี่สิบสามนะครับแก้ตัวได้สำเร็จครับแชมป์เปลี่ยนมือครับในปีนี้ครับ
ห้า ยี่สิบสาม